ล้องที่ฉายตามมุมต่างๆ แล้วก็ด้านในของโกดัง จะมีทั้งโรงจอดเครื่องบินแล้วก็เก็บเฮลิคอปเตอร์ ไปตรวจเช็คให้เรียบร้อยอะนะโอเค งานข้อที่สองนี่คือก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เลยนะไปห้องสำนักงานน่าจะไม่ใช่ด้านในหรือเปล่าแล้วขอออกไปข้างนอกก่อนหัวหน้าที่เขาอยู่ด้วยก่อนหน้านี้ก็คือเขาก็ไม่ได้บอกเอานั่นไงเอามาตั้งนานเพิ่งเห็นว่ะมันมีป้ายสำนักงานแล้วก็มีประตูเปิดไปด้วยเดี๋ยวนะนึกว่ามีคนจัดฉากหรือว่าเตรียมเอาไว้เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาข้างในก่อนอ๋อมันเป็นห้องประมาณนี้เหรออ๋อนี่ไงมีจอกล้องวงจรเต็มเลยสามารถเปิดเช็คดูได้ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูประตูตรงนี้ก่อนเปิดได้ไหมประตูตรงนี้มันล็อกว่ะมาดังนั้นก็มาดูกล้องวงจรเลยแล้วกันอ๋อมันดูแบบนี้เลยอันนี้คือกล้องแรกเหรอน่าจะเป็นส่วนด้านหน้าทางเข้าหรือเปล่าโอ้อันนี้อ๋อนั่นไงด้านในโกดังมันมีเฮลิคอปเตอร์จอดจริงด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นมุมไหนก็ไม่รู้เนี่ยมันน่าจะสามารถเช็คได้หลายมุมหรือเปล่าอ๋ออันนี้เป็นโกดังที่เราเข้าไปเปิดไฟตรงนี้เองนี่ไงดีดีดีมันสามารถเช็คแล้วก็เห็นทุกอย่างเลยว่ะตรงนี้ก็เป็นมุมส่วนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็อันนี้คือมุมด้านนอกนะโอเคมันกดสุดได้แค่นี้มันสามารถดูได้แค่นี้อ่ะออกมาข้างนอกก่อนก็ถือว่าเราเข้าไปเช็คกล้องวงจรก่อนอันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะก็ไม่ได้มีคนหรือว่ามีโจร